皆さんこんにちはนะครับ ก็ ต้อนรับเข้าสู่ช่องสถานีภาษาญี่ปุ่นนะครับ พูดญี่ปุ่นได้ภายใน 24 ชั่วโมง <laughs> 24時間以内นะ日本語が話せるようになりますนะครับ พูดญี่ปุ่นได้ภายใน 24 ชั่วโมงอ่ะ เรามาเริ่มต้นเลยวันนี้หัวข้อที่เราจะเรียนนะ The new topic is ตะโคโตกะอาริมัสนะWe will learn about this รูปตะโคโตกะอาริมัสเนี่ยง่ายๆเลยคือเป็นรูปที่บอกประสบการณ์ว่าเราเคยทำเรื่องไหนมาบ้าง คล้ายๆแปลรูปเกี่ยวกับคำว่าเคยอ่ะทุกคน แต่คำว่าเคยเนี่ยมันพูดถึงสิ่งที่เราเคยทำ มาก่อนนะเนาะซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยจะตรงกับ have บวก verb ช่อง3have บวก verb ช่อง 3 นะทุกคน แปลว่าเคย เซนเซมีวิดีโอสอนภาษาอังกฤษนะ แต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นช่องให้ยังไม่ได้ขึ้นช่องให้ เพราะกำลังคิดว่าเราจะรวมช่องกันดีหรือเราจะแยกช่องกันนะครับ ตะโคโตกะอาริมัสเนาะทีนี้รูปตะโคโตกะอาริมัสวิธีการใช้เนี่ยให้ผัน verb เป็นรูปตะ แล้วตามด้วยโคโตกะอารุอย่างเงี้ยได้เลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับอ่ะเรามาดู ประโยคแรกเขาบอกนันโดโมปารินิอิตตะนะฮะอิตตะแล้วก็โคโตกะอาริมัสนะฮะอิตะโคโตกะอาริมัสเวลาพูดพูดยาวไปเลยอิตะโคโตกะอาริมัส I has been to Paris many times นะมีความหมายว่าฉันเนี่ยเคยมาที่ปารีสเนี่ยหลายครั้งแล้วคราวหลายครั้งหลายคราวแล้วนะครับนั่นโดโมนะครับนั่นโดโมคือหลายครั้งหลายคราวเนาะ ตะโคโตกะอาริมัสง่ายไหม หรือ日本に来たことがありますか日本に来たことがありますかพูดพร้อมเซนเซไปนะครับ日本に来たことがありますかนะครับ Have you already come to Japan นะ Have you จริงๆเราใช้คำว่า Have you ever come to Japan ก็ได้นะ Have you ever come to Japan คือแบบเคยมาญี่ปุ่นไหมอย่างเงี้ยนะครับ ถัดมา外国で働いたことがありますかนะครับ外国で働いたことがありますかเคยทำงานที่ต่างประเทศไหม ต่างประเทศเป็นสถานที่ใช้คำช่วยเดนะครับ外国でนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ have you already worked abroad หรือว่า have you ever worked abroad นะ เคยทำงานที่ต่างประเทศเปล่า一度も田舎に住んだことがありませんถ้าไม่เคยให้เปลี่ยนรูปอาริมัสเป็นอารูปมาเซงก็บอกฉันไม่เคยเลยนะ ฉันไม่เคยเลยเนี่ย ก็ใช้รูปอาริมาเซงนะ แล้วก็ต้องเป็นอิจิโดโมอิจิโดโมคือแบบไม่เคยเลยสักครั้ง ไม่เคยเลยสักครั้งนะ มันจะมาคู่กับปฏิเสธตลอดนะทุกคน ไม่เคย ไม่เคยเลยสักครั้ง อ่ะ อย่างนี้นะครับ ทีนี้อาเซนเซ ยกตัวอย่างเนาะ เอาคำว่าอิชิโดโมะดีกว่า อิชิโดโมะนะอิชิโดโมะคังโคคุ เรียวริ โอนะฮะคังโคคุเอาใหม่ อิจิโดโมะ คังโคคุเรียวริ โอทาเบ ตะโคโตกะอาริมาเซ็ง รูปนี้ไปเลย อิจิโดโมะคังโคคุเรียวริโอทาเบตะโกโตกะอาริมาเซ็งไม่เคยกินอาหารเกาหลีเลยสักกะครั้งสักกะครั้งนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะทุกคนพอมันเป็นปฏิเสธปุ๊บนะฮะ มันจะต้องสอดคล้องกับข้างหน้าเลยก็เป็นอิจิโดโมะทีนี้อ่ะบางทีมันก็จะเป็นอิจิโดโมะนันโดโมะอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะทุกคนเคลียร์นะ รูปตะโคโตกะอาริมัสนะเคลียร์พิมพ์เคลียร์ลงมานะเคลียร์ตะโคโตกะอาริมัสแล้วนะครับเคลียร์เรื่องตะโคโตกะอาริมัสแล้วพิมพ์มานะฮะมันจะแปลว่าเคยเนาะหรือบอกประสบการณ์ว่าเรามีประสบการณ์ทำอะไรอย่างเงี้ยเราใช้รูปนี้เลย อ่ะถัดมา รูปอัตโตเดะ อัตโตเดะเนี่ยจะมีความหมายว่า หลังจากนะครับทุกคนตรงกับภาษาอังกฤษคำว่า after นะ after อัตโตเดะเนี่ย ถ้าใช้กับ verb นะ verb จะต้องผันเป็นรูปตะแล้วตามด้วยอัตโตเดะนะครับเป็นรูปตะแต่ถ้าเป็น noun นะครับถ้าเป็น noun เนี่ย noun กับ no นะ noun ใช้กับ no เพราะว่า ato เป็น noun เหมือนกัน noun กับ noun ต้องใช้ no มาขั้นนะครับยกตัวอย่างอ่ะทุกคนดู ชิเกงโนอาโตเดะนะฮะหลังจากอะไรหลังจากสอบโทโมดาจิโตอุมินิอิคิมัส ชิเกงโนอาโตเดโทโมดาจิโตอุมินิอิคิมัสมีความหมายว่า I'm going to the beach with my friend after the exam หรือเราจะพูดว่า after the exam หลังจากสอบเนี่ย I will go to the beach with my friends อย่างเงี้ยก็ได้นะ <laughs> นะอ่ะหรือ อุมิเดโอโยดาอะโตอุมิเดโอโยดาอะโตหลังจากอะไรหลังจากว่ายน้ำ หลังจากแบบเล่นน้ำทะเลแล้วเนาะ レストランでご飯を食べますก็คือ after swimming in the sea นะฮะ after swimming in the sea I will eat at a restaurant นะ I will eat at a restaurant เซนเซยกตัวอย่างให้ดู หลังจากจบการศึกษาฉันก็ทำงานทันทีนะฮะอ่ะอย่างเช่นจบมหาวิทยาลัยแล้วกันเนาะไดงากุ โอโซสึ เกียวชิตะอาโตนะฮะ ซุกุนิ ซุกุนินะฮะ ชิโกโตะ ความหมายก็จะเป็นอย่างนี้นะ หลังจากจบการศึกษาเนี่ย ก็ตั้งใจจะทำงานทันทีเลย สุกุชิโกโตฮาจิเมมัส ญี่ปุ่นฟังอย่างนี้ญี่ปุ่นชอบนะ เพราะเขาเป็นประเทศบ้างานมากทุกคน <laughs> นะ เคลียร์ไหมฮะ อาโตะ หรืออีกอันนึง หลังจากอะไรดี หลังจากทำความสะอาดนะ โซจิโนะ อาโตะนี้นะ ก็เก็บของต่อ โมโนโอคาตะ ขยันมากนะ คาตาสึเกมัส โซจิโนะอาโตะนี้ โมโนโอคาตาสึเกมัส หลังจากอะไร หลังจาก ทำความสะอาดนะครับ ก็เก็บของต่อ เก็บของที่มันระเกะระกะ อะไรเงี้ยนะครับ ถัดมาคำว่า ไม่เอนินะฮะ ไม่เอนิเนี่ย ตรงข้ามกับอาโตะ ทุกคนทาย อาโตะคือหลังจากใช่ปะ แต่ว่าถ้าเป็นไม้เอกคือแปลว่าก่อนนะ ตรงกับภาษาอังกฤษคำว่า before นะครับ before ทีนี้ before เนี่ย ไม่ต้องผันเป็นตะ เพราะว่ามันไม่ใช่รูปอดีต มันใช้รูปพจนานุกรม และตามด้วย verb ได้เลยนะครับ อย่างเช่น เรามาดูนะ ถ้าเป็นคำนามก็มันเป็นโนะเหมือนกัน เพราะมาเอกก็เป็นโนะนะฮะ เช่น ชิเกงโนะมาเอนิ ตากุซังเบงเคียวชิมัส หลังจากสอบนะครับ เอ้ย ก่อนสอบเนี่ย โห แบบ ขยันขมักเขม้น ขยันมากเลย ขมักเขม้นมากเลยนะครับ I will study a lot นะฮะ before the exam คือก่อนสอบอะต้องขยันเนาะ กับบังโกฮังโอทาเบรุไมนี่ บังโกฮังทาเบรุ ก่อนกินข้าวเย็นนะ เนี่ยเห็นไหม ก่อนกินข้าวนะฮะ ชาวาโออบิมัส ก่อนกินข้าวก็คืออะไร อาบน้ำก่อน ก่อนกินข้าวก็คืออาบน้ำก่อน แต่จริงๆก่อนกิน ก็ถูกแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเซนเซยกตัวอย่าง เอาเป็น verb เนาะ ก่อนไปเที่ยว ก่อนอะไรดีเนาะ เรียวโค สุรุ เรียวโคสุรุไมนี่ ก่อนไปเที่ยวนะ โมโน จุงบิ จุงบิสุรุ นะฮะ เรียวโคสุรุไมนี่ โมโนจุงบิสุรุ คือก่อนที่จะไปเที่ยวเนี่ย ให้จัดเตรียมของก่อนนะครับ ให้จัดเตรียมของก่อน หรือว่า ก่อนเข้ามหาวิทยาลัยไหม ไดงากุนิ ไฮรุไมเอนิ ก่อนเข้าในที่นี้คือก่อนเข้าไปเรียนน่ะ นะฮะ เอโก คิโซโนเอโก นะครับ 勉強しますอย่างนี้เลย ก่อนที่จะเข้ามหาลัยเนี่ย คือเรียนพื้นฐานภาษาอังกฤษก่อน อย่างนี้ก็ได้เนาะทุกคน เพราะว่ามหาลัยเนี่ย ใครที่มาดูแล้วยังไม่ได้เข้ามหาวิทยาลัยนะ เซนเซแนะนำฝึกภาษาอังกฤษเยอะๆ เพราะว่า มันใช้ เอาให้เก่ง อย่าเอาแค่พอผ่าน คุณต้องเก่ง เอาให้เป็นที่สุดทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวจบมาทำงานแล้วอะมันต้องใช้นะครับ โทอีกเอาให้ได้ 900 ไปเลย โทอีกเอาให้ได้ 900 ไปเลยนะ เดี๋ยวเซนเซก็จะมีทำแต่ว่าขอเวลานิดนึง แต่ว่า ไม่ว่าคณะไหนนะครับ ทุกคณะไปเลย หรือว่าเนี่ยอย่างใครที่จบทางด้านวิศวกรหรืออะไรเงี้ยครับ เขาก็มาเรียนกับเซนเซนะ ก็ มันต้องใช้แล้ววิศวกรที่สามารถพูดญี่ปุ่นได้ วิศวกรที่สามารถพูดอังกฤษได้ หรือเป็นพวก technician ต่างๆ คณะวิทย์คณะคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยนะครับ หรือแม้กระทั่งบัญชีนะ ถ้าพูดภาษาอังกฤษได้ เงินเดือนสูงมากนะครับ แล้วก็เซนเซก็เปิดรับนะครับ คือวิศวกรที่พูดญี่ปุ่นได้ คอมพิวเตอร์ที่พูดญี่ปุ่นได้ บัญชีที่ญี่ปุ่นพูดญี่ปุ่นได้นะครับ ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ผ่านทางเว็บไซต์เลย โอเค อ่ะ เรามา complete the following sentence นะฮะ日本へจุดๆๆたことがあります I went in Japan ก็คืออิตะแหละ อิตะโกโตการิมัสนะครับ อิตะโกโตการิมัสคืออ่ะ เคยไปที่ญี่ปุ่นเนาะอุมินิจุดๆๆโกโตกะอาริมัสกะ Have you ever ride a horse อุมานิโนตะนะครับทุกคนขี่ โนตะ ขี่ม้าคืออุมานิโนตะโกโตการิมัสนะโคโตกะ อาริมัสกะนะครับ เคยขี่ม้าไหมเซนเซเคยนะ แปลกดี ม้าตูดมันแข็งมากนะคุณ ไม่ใช่ตูดเราอะอ่อน แต่ว่าหลังเราอะแข็งมาก ยาคิว I have played baseball นะ ยาคิวยารุแล้วกันเนาะ ยัตตะ โกโตกะ อาริมัสนะฮะ เล่น อะไรเบสบอล ญี่ปุ่นนี้เล่นเบสบอลเป็นกีฬาประจำชาติ เขาบ้าเบสบอลบ้างนะครับ ไม่เหมือนไทย ไทยนี่เราจะเป็นเรื่องของมวยเนาะแต่ญี่ปุ่นจะเป็นเบสบอลนะฮะ เบสบอล กับซูโม่อะไรอย่างเงี้ย คิโมโนะ I have never worn a kimono คิตะ เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ ฟุกุโอคิรุ อ๋อ ตัวคันจินี้นะทุกคน แปลว่าใส่นะ คิรุ คิรุเป็นคิตะ ทำไมไม่ขึ้นนะ แป๊บหนึ่งนะเซนเซกลัวผันผิด ต้องเป็นคิตะนี้คิตะโคโตกะอาริมาเซ็ง คิตะนะครับคิตะแปลว่าใส่เสื้อนะฮะตรงกับคำนี้ทุกคนจดไปฟุกุโอคิรุ ใส่เสื้อนะครับสวมเสื้อผ้าใส่เสื้อผ้า คันจมูก บังโกฮังโอจุดจุดจุดชุกุไดโอชิมาสตะ I did my homework after taking dinner ก็คือหลังจากกินแล้วเนาะฉันถึงทำกันบ้านใช่ไหมครับ บังโกฮังโอทาเบตะ อาโต นะทาเบตะอาโตนะครับชุกุไดโอชิมาสตะโอเคมงไดโออะไร answer the reading question please after reading อ่ะ ยนดะ นะฮะยนดะ อาโตนะครับยนดะโตอ่าน question ก่อนแล้วค่อยตอบคำถามนะครับชิซึมุงนิโคไตเตกระไซ อ่ะซัมโป ซัมโป ซัมโปชิตะไปเลย ซัมโปชิตะ อาโตนะครับอาซาโกฮังโอทาเบมัส ก็คือเดี๋ยวขอไปเดินเล่นก่อนนะอาโต หรือบางทีเราใส่คำว่าอาโตนี้ก็ได้นะทุกคน เน้นเรื่องของเวลานะอาโตนี้นะครับอาโตนี้อาโตเดะได้หมด I'm study a lot before exam before นะครับก็คือชิเข่ง ชิเข่งคือ การสอบเนาะชิเข่ง ไม่นะตากุซังเบงเคียวชิตะ อีเอจุดจุดจุดไม่เอนีแอร์คองโอเคชิเตกุดาไซ Please turn off the air condition before leaving home ก่อนออกจากบ้านก็คือ เอโอนะฮะเดรุ ออกจากบ้านนะเดรุไมเอนี้นะเอคงโอเคชิเตกุดาไซ โอเค10ไคชะ Do you take the breakfast before going to work? Before going to work นะก็ชิโกไคชะนี้นะฮะ อิคุ ไม่อันนี้ อาซาโกฮังโอตาเบมัสกะก็คือคุณกินข้าวมาแล้วยังก่อนที่จะไปทำงานน่ะโอเค10เต็ม10 10เต็ม10 10ไม่เต็ม10ไหมนะ อันไหนไม่ได้นะครับพิมพ์ถามเซนเซมานะครับว่างๆเดี๋ยวเซนเซจะมาตอบให้นะครับโอเคเรามาฝึกแปล Have you ever tried a kimono? Have you ever เนี่ยเป็น รูปประโยคของภาษาอังกฤษนะฮะก็คือ have บวก ever บวก verb ช่อง3นะฮะจะมีความหมายว่าเคยหรือเคยมีประสบการณ์เนาะอันนี้เราทวนภาษาอังกฤษ have you ever tried ทีนี้ตรงกับภาษาญี่ปุ่นก็คือรูปตะโคโตการิมัสนะฮะแล้วก็ใส่คำว่าคิโมโนะ คิโมโนะโอคิตะโคโตกะ ต้องคิตะนี่นะทุกคนคิตะ เดี๋ยวเอาคันจิก่อน คิตะโคโตการิมัสกะนะครับ I have already drunk sex ซาเกะ ฉันเคยดื่มซาเกะมาก่อนนะก็เป็นซาเกะ ซาเกะก็คือเหล้านะครับนนดะ โคโตกะ นนดะโคโตการิมัสนะครับนนดะโคโตการิมัสก็คืออ่ะฉันเคยดื่มเหล้า Let's drink beer after work หลังจาก ทำงานเสร็จแล้วนะค่อยมาดื่มเบียร์ก็เป็นชิโกโตโน อาโต อาโตนี้ ชิโกโตโนอาโตนี้ ชิโกโตโนอาโตแล้วกัน บีรุ โอรูป let's เนี่ยทุกคนจำได้ไหมว่าใช้รูปไหน มันจะมีรูป shall กับ let's ถูกต้องไหมอันนี้มันเป็น let's ใช่ไหมครับก็บิรุโนมิมาโช นะแต่ถ้าเป็น shall เนี่ยเราเสนอความช่วยเหลือให้คนอื่นใช่ไหมครับทำอะไรให้คนอื่นเนี่ยอันนี้ก็ต้องเป็นมาโชกะ นะครับมาโชกะไม่ลืมนะครับทุกคน ไม่ลืมนะ I will do homework after watching TV หลังจากดูทีวีเสร็จฉันทำการบ้านใช่ไหมก็เป็น เทเลบิ โอมิรุ ก็เป็นมิตะ อาโตนี้ มิตะอาโตนี้ทำการบ้านชูกุได โอชิมัส ชูกุไดโอชิมัสทำการบ้านนะครับ It is forbidden ข้อห้ามนะครับ to die after drinking alcohol หลังจากดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยห้ามอะไรห้ามขับรถเนาะ ห้ามขับรถนะครับก็คือ อารุ คอรุโอนะครับ นนดะ อาโต หลังจากดื่มแอลกอฮอล์ห้ามขับรถนะอุงเตงชิเต ชิเตวะอิเค มาเซนนะฮะ อารุคอรนนดาอาโตนะครับอุงเตงชิเตวะกิมาเซน It's forbidden to drive after drinking alcohol. I wash my hand before eating ก่อนกินข้าวนะครับก่อนกินข้าวก็คือโชกุจิ เดี๋ยวใช้คำว่าทาเบรุดีกว่าทาเบรุไม นี้ มาเอะนี้นะฮะทาเบรุมาเอะนี้ล้างมือ เตโอ อะไรมัส นี่แปลว่าล้างมือนะครับเตโออะไรมัสล้างมือโอเค สุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดนะครับทุกคน สุดท้ายนะฝึกนะครับ I do homework ทำการบ้าน before going to bed ก่อนจะนอนนะครับนอนคือคำว่าเนรุถูกต้องไหมเนรุมาเอะก่อนจะนอน before going to bed ก่อนนอนทำการบ้านคือชูกุได โอนะฮะชิมัส yes completed excellency <laughs> เนาะก็คือ อ่ะจบแล้วนะครับสำหรับบทที่ 30 โอ้ยใครมาถึงบทนี้นะ เซนเซ ปรบมือให้แล้วก็ใครมาถึงบทที่ 30 นะพิมพ์ชื่อเล่นลงมานะครับพิมพ์ชื่อเล่นลงมาเดี๋ยวเซนเซจะมีของแจกแต่ขอสุ่มนะครับเดี๋ยวจะส่งแอบส่งลิงก์ไปให้นะพิมพ์ชื่อเล่นลงมานะครับพิมพ์ ชื่อเล่นลงมานะครับแล้วก็บวก ว่า ขอของแจกหน่อยเดี๋ยวเซนเซจะสุ่มนะครับ พิมพ์ชื่อเล่นเสร็จปุ๊บเนี่ยให้แคปหน้านี้นะครับให้แคปหน้านี้แล้วส่งมาที่ บ้านเขียวนะทุกคนใครอยู่เนาะถือว่าอดทนเรียนมาถึงบัดนี้นะครับ แคปมาที่บ้านเขียวนะฮะพิมพ์ลง YouTube ด้านล่างก่อนนะฮะแล้วก็แคปส่งมาที่บ้านเขียวเป็นหลักฐานนะครับเซนเซเดี๋ยวจะมีของแจกให้เนาะเป็นของอะไรไม่บอกเป็นของอะไรไม่บอกนะครับแต่ถือว่าเป็นรางวัลสำหรับคนพยายามนะ 頑張ってるの人にプレゼントは先生からนะครับあげたいと思いますนะฮะอยากที่จะให้นะครับอยากที่จะให้แล้วก็ ใครที่แบบตั้งใจเนาะเขาก็ควรจะได้ของไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็โคเรเดโอวาริมัสนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกประมาณ12บทก็เป็นอันจบซีรีส์นี้แล้วนะครับ